นนกุลออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจครั้งแรกหลังได้สูญเสียคุณแม่เพคแฮ เรียกว่าหลังจากที่สูญเสียคุณแม่เพคแฮสันติธรกุล คุณแม่ของพระเอกหล่อนนกุลชานนท์ก็อยู่ในอาการโศกเศร้ารวมไปถึง การต้อนรับแขกที่มาร่วมฟังสวดอภิธรรม วันนี้ 9 มิถุนายน 2568 ก็เข้าสู่วันที่ 7 ของการสวดอภิธรรม นนกุลได้เปิดใจสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกบอก สภาพจิตใจค่อยๆดีขึ้นครับ แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวบ้าง บางคืนหลับไปรู้สึกว่าตัวเองได้นอนหลับเยอะ แต่พอตื่นขึ้นมาถึงได้รู้ว่าตัวเองเพิ่งนอนไปได้2 ชั่วโมง มันก็แปลกดีครับ คุณแม่เป็นมะเร็งมาเป็น10 ปีแล้ว แต่ก็ยังใช้ชีวิตเป็นปกติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันกระทันหัน เรายังไม่รู้รายละเอียด เพราะผลชันสูตรอย่างละเอียดยังไม่ออก วันที่เกิดเหตุคุณแม่มีอาการไออาเจียน และมีเลือดปนค่อนข้างเยอะ พาคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาล สัญญาชีพจรก็หายไป มีการปั๊มแล้วก็มีชีพจรขึ้นมาหลายรอบ สุดท้ายแล้วชีพจรไม่เต้นเกิน 30 นาที คุณหมอบอกว่าต่อให้มีปาฏิหาริย์ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติต่อไปได้ มันก็เลยจบที่ตรงนั้นครับ ด้วยว่าครอบครัวเราไม่ใช่คุณหมอเลยไม่แน่ใจ แล้วทุกวันนี้คุณแม่จะมีอาการไออยู่เรื่อยๆ แต่ว่าวันที่เกิดเหตุที่ไอแล้วมีอาเจียนเป็นเลือดปนจำนวนเยอะ อันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ แล้วเราก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน แต่ว่าเดินทางไปถึงโรงพยาบาล ใช้เวลาเดินทางไม่ได้นานขนาดนั้น สุดท้ายเราก็ยังไม่รู้รายละเอียดครับ วันเกิดเราที่คนในครอบครัวยกเค้กมาให้ อันนั้นก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึง เราก็ขอบคุณ มากๆเลยครับ มันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ มันเป็นวันเกิดแรกที่ไม่มีคุณแม่ มันก็ยังไม่ชินเท่าไหร่ แต่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา และขอบคุณพี่แอฟและครอบครัวมากๆ พี่แอฟช่วยได้เยอะมาก ทำให้มันราบรื่นกว่าที่คิดเยอะเลย